สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม StingyTheGame นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็มีใน map Wacky Wizards กันอีกแล้วนะครับทุกคน แล้ววันนี้ครับก็มีอัปเดต New Ingredients ใหม่ค่ะนะครับ ก็คือส่วนผสมใหม่นั่นเอง ส่วนผสมใหม่ก็คือถั่วนั่นเองนะครับผม นี่ผมได้มาแล้วนะ ผมได้มาจากพ่อมดที่มันอยู่ตรงมือนะ มือของพ่อมดนั่นเอง โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวถั่วนะครับผม ไอเทมถั่วของเรานะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปสมผสมดูเลยครับ จะเป็นยังไงนะทุกคน โอเค ลองมาลองชิมไปเลยดีกว่า ดูซิว่าจะเป็นยังไงสำหรับถั่วของเรานะครับทุกคน มา ไอเทมถั่ว นี่นะครับ ตอนนี้เราได้กลายเป็นถั่วไปแล้วทุกคน โอ้โหนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ เราได้กลายเป็นถั่วเต็มตัวนะครับทุกคน โอ้โห ร่างเรากลายเป็นถั่วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่นะครับ ถั่วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับถั่วของเรานะครับ ไอเทมถั่วของเรานะครับ โอเคนะครับ ฮะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาน้ำผึ้งผสมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาถั่วผสมเข้าไปเลยจะเป็นยังไงนะทุกคน อ่า เรามาลองชิมไปเลยดีกว่า ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ มันจะกลายเป็นอะไร โอเค เอ้ย เราได้กลายเป็นเนยถั่วนะทุกคน โอ้โห กลายเป็นเนยถั่วไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยนะ โอ้โห จริงๆผมก็ไม่ชอบกินเนยถั่วนะ เพราะมันไม่ค่อยอร่อยนะ ไม่ค่อยที่จะกินกับขนมปังเลย เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบนั่นเองนะทุกคน มันไม่อร่อยนั่นเองนะ โอเค สำหรับเนยถั่วของเรานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนะ สำหรับเนยถั่วของเรานะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับเนยถั่วของเรา โอเค ประมาณนี้แหละ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาถั่วผสมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาสมองผสมเข้าไปจะเป็นยังไงนะทุกคน โอเค ลองลองชิมดูดีกว่า ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน มา เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมหัวเราเล็ก เดี๋ยวเมื่อกี้มันเขียนว่าหัวเราเป็นถั่วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหัวถั่วมันเป็นอย่างนี้เหรอ มันนี่มันหัวเล็กแล้วทุกคน โอ้ย สงสัยน่าจะไม่ใช่ส่วนผสมแบบเป็นหัวถั่วนี่มันหัวเล็กทุกคน น่าจะบั๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค สำหรับหัวเล็กของเราก็จะมีประมาณนี้นะ ไม่ใช่หัวถั่วนะครับทุกคน โอเคนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาถั่วผสมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาแซนด์วิชผสมเข้าไปเลยจะเป็นยังไงนะทุกคน โอเค น่าจะขี้ออกมาเป็นถั่วแน่เลยทุกคน มา นี่นะครับ โอ้โห ขี้ ขี้ออกมาเป็นถั่วแล้วทุกคนนะ โอ้โห นะครับผม นี่ครับ ถั่ว โอ้โห เราขี้ออกมาเป็นถั่ว โอ้โห นะ อุ้ย นะ โอเค ประมาณนี้แหละสำหรับขี้ออกมาเป็นถั่วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาถั่วผสมเข้าไปเลยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาระเบิดนะครับ ผสมเข้าไปเลยจะเป็นยังไงนะทุกคน ระเบิดผสมได้นะ น่าจะเป็นระเบิดถั่วนะทุกคน อ่ะ ชิมเลยนะครับ เราสามารถกดคลิกระเบิดมันโผล่มานะฮะ โอเค กดคลิกเลยนะครับ มันจะเป็นระเบิดถั่วนะทุกคน นี่ครับ ไปแล้ว แล้วก็ระเบิดตุ้มไปเลยนะฮะ โอเค สำหรับระเบิดถั่วก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ง่ายๆเลยนะ โอเคครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาถั่วผสมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามะพร้าวผสมเข้าไปเลยจะเป็นยังไงนะทุกคน อ่า มะพร้าวผสมได้นะครับ ลองมาลองชิมไปเลยดีกว่า ดูซิว่าจะเป็นยังไงทุกคน โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะเราได้กลายเป็นอะไรเอ้ยเราได้กลายเป็นกระรอกนะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะโอ้ทุกคนตอนนี้นะครับเราได้กลายเป็นกระรอกนะอุ้ยดูหางสิน่ารักเหมือนกันเนี่ยนะฮะโอ้ยสำหรับกระรอกก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมโอ้โหน่ารักมากนะครับสำหรับกระรอกของเรานะโอเคประมาณนี้แหละนะครับหน้าตากระรอกของเรานะโอเคโอเคนะครับต่อไปอันสุดท้ายให้เราผสมกับถั่วเข้าไปแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาไม้ไผ่ผสมเข้าไปเลยนะครับทุกคนจะเป็นยังไงนะ รู้แล้วมันคืออะไรทุกคนมันคือแขนยาวที่เป็นถั่วนั่นเองทุกคนเรามาลองชิมไปเลยดีกว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะสำหรับแขนยาวเป็นถั่วอ่ะเหมือนเดิมแหละแต่แขนเราแขนยาวมันก็จะเหมือนแบบถั่วๆนะแล้วก็ลุกขึ้นไม่ได้เลยทุกคนแบบลุกขึ้นยากมากแล้วก็ลำบากด้วยนะสำหรับแขนยาวของเรานี่ครับสำหรับแขนยาวที่เป็นถั่วของเรานะจะมีประมาณนี้นะทุกคนโอเคนะครับโอ้โหนะห้อยเหมือนเดิมแหละนะ เอาเลยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ